สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาเดินชมห้างกันนะครับ จะพามาซื้อของกินของใช้นะครับ มีของเยอะแยะมากมายเลยครับผม มีของให้เลือกซื้อหาเพียบเลยครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรกลับบ้านครับ ช่วงนี้ก็เข้าใจกันนะครับ คนอาจจะเบาบางหน่อยฮะ ช่วงโควิด ถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ค่อยออกครับ เนื้อหมูเนื้อไก่สดๆทั้งนั้นเลยครับ ซื้อไปตุนไว้ที่บ้านครับ ไว้ทำอาหารที่บ้าน นานๆจะได้ออกมาทีหนึ่ง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ปลาตัวใหญ่มากๆเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมและคอยให้กำลังใจเสมอมาครับ ก่อนที่มีโควิด คนจะเยอะมากๆเลยครับ ช่วงนี้เดินตลาดไม่ว่าจะเดินตรงไหนฮะ คนน้อยมากๆ <laughs> ก็จะสะดวกในการเดินชมสินค้านะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังฮะ พกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวไว้ประจำครับ ขอเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนครับ ไร้โรคภัยไข้เจ็บปลอดภัยจากโควิดนะครับโซนนี้ก็จะเป็นไม้ถูพื้นครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านเรือนครับผม อ่า เสร็จแล้วจะกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ